กานต์วิภากรร่ายยาว หลังเสือออกโหนกระแส ล่าสุดกานต์ได้เคลื่อนไหว หลังลูกออกรายการโหนกระแส โดยโพสต์ภาพในอดีต พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมข้อความระบุว่าคำว่าลูก เราแพ้เขาตั้งแต่รู้ว่าท้องแล้วทำไมกานต์จะต้องสู้กับลูก แม่คนนี้ทำทุกอย่างเพื่อลูกมาตลอด ทุกคนทราบดี ถ้าจะทำร้ายหรือฆ่ากัน คงไม่อยู่รอดจนถึงทุกวันนี้ อยากทำอะไรก็ตามสบาย ถ้าไม่มีมือที่3 4 5ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลย ทุกอย่างแทบไม่มีสมบัติเป็นชื่อเราเองเลย หาได้เท่าไหร่ก็ให้ทุกคนเท่าๆกัน แต่การเลี้ยงผิดตรงที่ทำงานหาเงินมากเกินไป จนไม่ได้ถามจิตใจเขาว่าต้องการอะไรแน่ ขอโทษนะลูกทั้ง3คน แม่ตายแทนลูกได้ ไม่ใช่เป็นแค่คำกล่าวเวลอยสำหรับกานต์คือเรื่องจริง ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ถล่มทลาย ทั้งบอกว่า เป็นกำลังใจนะคะคุณกานต์ ความรักที่แม่มีให้ลูกเราเข้าใจที่สุด ใครไม่มีลูกไม่เข้าใจ สักวันเขาจะรู้ว่าแม่คนนี้รักเขาที่สุดสู้ๆนะคะคุณกานต์ เป็นกำลังใจให้เป็นต้นครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ